ก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นวัดที่ หลวงปู่ท่านจะพักจำวัดคืนนี้นะครับ ห่างจากจุดนี้ไปอีก ประมาณยี่สิบสี่กิโลนะครับโดยประมาณนะครับยี่สิบสี่กิโลถึงจังหวัด ในตัวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็จากวัดที่ท่านจำวัดเมื่อคืนนี้นะครับ เอ่อมาถึงตรงนี้นะครับก็ ครึ่งทางพอดีนะครับถึงครึ่งทางพอดี นะครับน่าจะมาครึ่งทางพอดีเพราะว่าจากนั้นมาประมาณห้าสิบกิโลถึงตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับ อันนี้ก็มาดู ขออนุญาตครูบาอาจารย์ท่านนะครับได้มา จำวัดแล้วก็ญาติธรรมก็ได้มาเก็บกวาดแล้วนะครับเก็บกวาด ต้นไม้นะครับมาช่วยกัน นะครับดูนะนี่ จากวัดที่ ธรรมชาตินะครับจากวัดธรรมชาติก็คืออาจจะเก็บกวาดนานๆทีนะครับก็ ก็ทีนี้พอหลวงตาจะมานะครับก็ ญาติโยมรู้ข่าวก็ดีใจก็มานะครับนี่โทรแจ้งกันอยู่นะเก็บกวาดอันนี้กำลังมานี่นะ กำลังมา วัดนี้อยู่บนยอดเขานิดหน่อยนะครับยอดเขาเล็กๆอันนึงนะครับเป็นเขา เป็นก็คงจะเรียกเขานะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใหญ่มาก บริเวณวัดตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสามไร่นะน่าจะสามไร่สี่ไร่นะครับประมาณนี้เท่าที่ดูนะครับ ประมาณสามสี่ไร่เป็นยอดเขาพอดีแล้วก็ มี สิ่งปลูกสร้างนะครับมี มีโบสถ์มีศาลาการเปรียญนะครับ เดี๋ยวจะให้พวกเราดูนะครับ ดูข้างหน้านิดหนึ่งอันนี้มีทางขึ้นนะรถผมขึ้นมาแล้วนะครับ เออเหมือนมีนกสวยๆเขาเรียกคล้ายๆนกฮัมมิ่งเบิร์ดฮะ นั่นไปแล้วโอ้โห ธรรมชาติครับท่านผู้ชม สวยครับสวยไม่ใหญ่ครับ อ่าไม่ใหญ่ครับแต่เล็กๆสวยๆ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้า โน่นนะครับน้องสวยสวยงามสวยงาม ผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับวันนี้ท่านเจ้าวาด ยังไม่ได้เปิดประตูนะครับก็คงยังไม่ได้เข้าไป ดูภายนอกแล้วกันนะครับ บริเวณวัดร่มรื่นนะครับต้นไม้ต้นนั้นร่มรื่นดีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ร่มรื่น อากาศก็กำลังดีนะครับแดดถึงแม้จะมีแดดแต่ว่าไม่ถึงกับร้อนมาก เดี๋ยวเราจะไปดู บริเวณด้านล่างกันบ้างนะครับวิวสวยๆวิวสวยๆนะครับดูหลังโบสถ์ ดูโบสถ์หลังนี้ก่อนประตูนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อท่านบอกว่าวิวหมู่บ้านสวยแล้วไปดูกันหน่อย อ่าเนี่ยดูกันหน่อย ด้านล่างนะครับ มีภูเขา ไม่สูงมากครับไม่สูงมากไม่สูงมาก ก็ นี่ด้านล่าง ก็สวยงามนะครับสวยงามเป็นบรรยากาศที่สวยงาม เป็นธรรมชาติดี อันนั้นเป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านไฮ่ฮ้า นะครับไฮ่ฮ้าฮอนโฮกนะครับฮอนโฮกฮอนโฮกทั้งสองตัวนะครับไฮ่ฮ้า นะครับแต่ว่าชื่อวัดนี่เป็นวัดห้วยฮ้านะครับหมู่บ้านชื่อบ้านไฮ่ฮ้านะครับ เมื่อกี้ผมก็เลยขึ้นไปโน้นเลยเลยเลยวัดไปอีกเพราะว่าทางขึ้นวัดมัน มันเข้าไปเฉียงเฉียงแล้วมันหักศอก อ่าถ้ามาจากถ้ามาจากทางนี้นะครับถ้ามาจากทางนี้มามามาหาทางเราที่เรายืนอยู่จะเห็นชัดเจนแต่ถ้ามาจากที่เราไปข้างหน้าจะไม่ค่อยเห็น ผมก็เลยต้องเลยไปนะครับ ด้านหลังนี่เป็นทางลงนะครับด้านหลังเป็นทางลงสำหรับก้าวขึ้นลงแต่อีกมีทางรถขึ้นลงได้นะครับ ก็ไม่สูงมากวนครึ่งครึ่งรอบก็ถึง วนครึ่งรอบตรงนี้จากปากทางตรงนี้นะครับนี่ทางบันไดขึ้นลง เอ่อ หลวงปู่จะห่างจากทางนี้ที่เราอยู่เนี่ยประมาณสัก เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณสิบสองกิโลโดยประมาณนะครับ อันนี้คือทางทางขึ้นลง สำหรับ พี่น้องประชาชนที่จะขึ้นมาส่วนอีกทางเลี้ยวทางโน้นก็จะเป็นทาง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 รถ ทางรถยนต์นะครับในทางนี้ทางรถยนต์ขึ้นลงก็ขึ้นได้สองทางนะครับทางโน้นก็ได้ขึ้นได้นะครับทางโน้นก็ขึ้นได้ที่เห็นรถจอดอยู่ตรงโน้นที่เห็นพี่น้องประชาชนมาเตรียมเก็บกวาดลานวัดให้สะอาดสะอ้านนะครับให้ดู ร่มรื่นสวยงามนะครับ ก็ฝากแจ้งข่าวด้วยนะครับวันนี้ หลวงหลวง หลวงปู่นะครับหลวงปู่ท่านพักที่วัดห้วยฮ้า นะครับ ก็แชร์แชร์กันไปนะครับยืนยันนะครับ ยืนยันนะครับว่าเป็นวัดนี้นะครับเพราะว่าจากนี้ไป อีก หลายกิโลนะครับก็ก็คงจะต้องให้พักที่นี่นะครับ ถึงแม้ว่าจะ สามสี่ กิโลจากนี้ไปท่านก็ ต้องให้ท่านได้พักผ่อนแล้วนะครับ อันนี้อยู่ตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ประชาชนก็กำลังเก็บกวาดนะครับนี่มาอีกแล้ว ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับชาวบ้านก็ดีใจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อหลวงนะครับท่านนายกอบต รองนายกอบจก็มาให้คำ อำนวยความสะดวกแนะนำญาติธรรมชาวบ้านนะครับว่าต้องทำยังไง ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับตามเหตุตามผลตามสมควรนะครับ แล้วก็นานๆนะครับเป็นบุญวาสนาที่ พระธุดงค์นะครับผู้ที่มีข้อวัดปฏิบัติ นะครับอย่างเคร่งครัดเสมอต้นเสมอปลายนะตามหลัก วินัยบัญญัตินะครับ ได้มาแวะพักในหมู่บ้านในชุมชนในวัดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีใจเราจะได้มีโอกาสได้กราบไหว้ทำบุญ ขอพรเป็นสิริมงคลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์บุญต่อๆไปสำหรับวันนี้นะครับ วัดห้วยฮ้านะครับวัดห้วยฮ้าบ้านไฮ่ฮ้านะครับ บ้านไฮ่ฮ้าตำบลด่านนาขาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็บอกพี่น้องประชาชนข้างหน้านะครับวันพรุ่งนี้ หลวงตาคงจะไปเดินไปถึงที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็จะจำวัดที่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับส่วนจะเป็นวัดไหนขอดู ระยะทางอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องไปขอนมัสการนะครับท่าน พระคุณเจ้าเจ้าเจ้าวาดที่อยู่ตรงนั้นนะครับขออนุญาตเพื่อให้หลวงตาท่านได้จำวัดนะครับ ถ้าหากว่าท่านอนุญาตเราก็จะ นำเรียนนมัสการหลวงตาให้ทราบแล้วท่านจะเป็นผู้พิจารณานะครับ ก็แจ้งให้ท่านพักให้ทราบประมาณสักสองหรือสามวัดประมาณนี้นะครับ อย่างจุดนี้เราก็ผ่านมาแล้วนะครับจุดก่อนหน้านี้ก็จะเป็นจุด ด่านท่องเที่ยวจุดท่องเที่ยวนะครับแต่ว่ามันก็ดีนะครับสำหรับอีกส่วนนึงแต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับ ที่จะพักนะครับเพราะพิจารณาดูแล้วคือยังมีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ไม่มีห้องที่มิดชิดสำหรับท่านนั่งพักทำธุระส่วนตัวจำวัดนะครับ ก็ คงไม่สะดวกห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกนะครับแต่ว่าการที่จะจำวัดนี่มันเป็นห้องโล่งพี่น้องประชาชนยังท่องเที่ยวอยู่ก็คงจะดูแลท่านไม่สะดวกเนื่องจากว่าการไม่ได้ครองจีวรเนี่ยใส่แต่อังสะหรืออะไรพวกนี้ก็จะดูที่ไม่สวยงามประชาชนก็จะถ่าย รูปเพื่อเผยแพร่นะก็ออกไปมันก็จะไม่สวยไม่งาม อืมก็เลย ต้องเลยมานี่ประมาณสามกิโลกว่านะครับ ก็อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับที่เราต้องอให้ความละเอียดอ่อนนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องที่พัก ที่อยู่ ของหลวงตาเนี่ยนี่มาอีกแล้วครับ มาเพิ่มมาเรื่อยๆอีกเนี่ยเห็นไหม มุดกระเช้าเย้าเหยียเนี่ยจะโขกหัวกันเนี่ย <laughs> มีความสุข มีความสุขอันนี้เขาบอกว่ารอหลวงตามาสองวันแล้วนะครับ บางคนก็บอกว่าจะไม่ถึงเห็นไหมว่าจะไม่ถึงจะอยู่วัดอะไรนะ วัดก่อนหน้านี้เขาจะพักอะไรนะที่ได้ยินข่าวบอกใช่ไหม อ่าคิดว่าท่านจะไม่มาถึงนี่เนาะ อ่าสุดท้ายเราก็มีบุญวาสนานะครับได้มาอยู่ใกล้บ้านเราได้กราบได้ไหว้ได้ใกล้ๆนะครับ อืมน่าเห็นไหมความหวังนะครับมีความสุข อ่าครับดีใจกับพี่น้องชาวบ้านไฮ่ฮ้านะครับ อ่าอันนี้ก็วัดห้วยฮา อ่า โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกข่าวนะครับพรุ่งนี้นะครับท่านจะไปจำวัดที่ในตัวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอาจจะก่อนเข้าหรือว่าท้ายจังท้ายตัวจังหวัดตัวเมืองนะครับ ส่วนวัดในนี่ขอดูอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตัวเมืองนะครับตัวเมืองตัวเมืองอาจจะตัวเมืองอุตรดิตถ์อาจจะไม่ได้เข้าในเมืองนะครับแต่ว่าเป็นบริเวณในจังหวัดนะครับในบริเวณตัวจังหวัดนะครับเขตอำเภอเมืองนะครับ อ่าไม่ได้เข้าผ่าเมืองนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์บอกข่าวไปด้วยนะครับบอกข่าวไปด้วยยืนยันว่าวันนี้ท่านจำวัดที่นี่นะครับ เป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ